สวัสดีครับ มารับนี่นี่พี่น้องย่าเอาปลาให้ ย่าเอาปลาให้ ปลาแห้ง ปลากระแยงเนี่ย เดี๋ยวเปิดตรงนี้ ย่าแล้วเอาปลากระแยงตากแห้งได้ไปทอดกับเขาวว่าซั่น โอ้ปลาขาวพร้อม ปลาขาวกับปลากระแยง ปลากระแยงทอด เอาไปทอดกินกับข้าว นะ มาครับนี่นี่ครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขออภัยนะมัดถุงก่อน ป้านวลกำลังคั่วปลาอยู่ ฮะ
อันนี้มันน่ะบักแบนมันกินแล้วมันบ่ล้างน้องเลยได้ล้างไว้
เกี่ยงเยอะ
คั่วปลา <laughs> คั่วปลา
ปลาขวดปลา
ไปทานั่งไหม เดี๋ยวเด้อ
นางบ่สุภาพเด้อิ
เป ดตัดหัวคั่วเก็ดนี่พี่น้อง
เมียนางบ่สุภาพเด้อพี่น้อง
นั่งบ่สุภาพ
สัวสิแล้วกันละมั้ง
ตาก็อยากนอน
อันนี้ไว้ปิ้งบ่อุ้ยแม่ไข่
อืม
ปลากระแยงแม่ไข่
แบนมันสิไปต้ม
โอ้แบบจะเอาไปต้ม
อืม
จักก็จะไปต้มหรือจักยาบุ
เงินก็อยากได้ฟ้าวก็ฟ้าวพี่น้องเอ้ย
ทั้งยาก็อยากได้ไปปิ้ง ยาก็อยากได้หลานก็อยากได้ไปต้ม
แบน แบนไปต้มกินอยู่หน้า
เมื่อคืนก็ไปต้ม
อืม ไปต้ม
หลายคนกระทาอยู่
แต่ว่าปลาเข็งเมื่อคืนโอ้ปลาอันนั่นเมื่อคืนปลากระแยง
แบนออกไปหน้าบ่ ไปใส่
เวลาได้ไปหน้า
เดี๋ยวนะ
ไปหอบยาบ่
ถึงเวลาหอบหญ้าให้ลุง
แมน
เมาปลาแม่นน่ะ
งานแล้ว
เอา
เขากินแล้วเมื่อคืน
หญ้า มันเบียร์แล้ว
เขานัดกันเขาสิแกงหน่อไม้บ่มื้อแลง
ไปแกงหน่อไม้
อืมเห็นแต่อ้ายเพิ่นว่าสิแกงหน่อไม้กินมื้อแลงเฮาว่าซั่น
โอ้ น้องแบนกับน้องตัวไปเฮ็ดกับข้าวอยู่หน้า
พากันไปอยู่หน้าซัวสิเขามา
อืม เดี๋ยวปะด้วนเราคั่วแล้วแล้วก็สิไปล้างครับผมล้างน้ำล้าง
ล้างออก ล้างออกสามน้ำสี่น้ำ
ล้างออกดีๆ สามสี่น้ำพุ่นละ
อืม
มื้อนี้ได้บ่หลายเท่าไหร่
หลาย ตากแล้วก็สิวาง
ตัดหัวคั่วเก็บ
โลหรือครึ่งนี่แหละ
โลหรือเคิงนี่ล่ะ
ไปเครื่องโลละมั้ง
หลายๆแม่นบ่แม่นว่ามันอันนั้นเด้มันแห้งเนาะ
อืม
วางเครื่องโล
น้ำหนักมันลง
ก็ได้ประมาณมือละซ้ำนี่แหละพี่น้อง
แม่นได้ซ้ำนี่ล่ะก็มา ซ้อนใส่กันไว้เอา
อืม
มื้ออื่น
ก็หาให้มันได้พอโลพอนั่นพุ่นละผู้ใดสั่ง
ก็รอก่อนใจเย็นๆ
ก็ รอรอก่อนครับผม
เฮาหาเองอะนะมันเลยซ่า
อืม
โอ้ปลา
หาแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ
ทั้งหาเองทั้งตากเอง
ปลาอึดแม่นเขาเจ้ายกสะดุ้งก็อึด
แม่นบ่
แม่นบ่บ่มีเลยปลา ในตลาดก็เว้ากันบ่มี
ถึงว่าหญ้าก็บ่มีคือกัน
อืม
มันบ่ค่อยมี
ผู้เพิ่นส่งอันให้แม่ค้ามาคั่วน่ะแห้งแล้วเลยบ่มีว่าซั่น
อืม
ดอกแพงพร้อม แม่ค้าเขาเจ้าไปรับ
เดี๋ยวอีกจักหน่อย อีกจักหน่อย
อันนี้เขายังว่าหาเองอยู่
ฝนตก ฝนตกแห้งๆนี่น้ำมานี่อืม
น้ำออก
น้ำไหลลงมาจาก
ที่ตกบ่ล่ะคือแห้งคือแล้งคักแท้พี่น้อง
ภูพาน
มันคือกลายเดือนใกล้สิกลายเดือนละ
เตี้ย
อืมสิงหาเขาละกันยากับเบิดฝนพอนแล้ว
อืม เขาจะว่าน้ำใหญ่สิมาอยู่เด้อล่ะ
มาเนี่ย
นี่เดี๋ยวที่ว่าว่าหอดมันสิเท่าใดนี่
สิบหก
มีบ่อือ ทางเฮามีบ่บุ
สิบสองหอกสิบหกถ้าอยู่มันสิเป็นจังได มึงฟังก่อน ถ้าบ่มีลูกนี่ก็บ่ได้กินข้าวท่อนละ
อืม ถ้าบ่มีทรงไทยนี่เนาะ
อืมตายเลยเขา
หมดเลย เขาก็ตายแล้ว
แห้งลงแห้งลงซุมือเขาผือปุ๋ยห่วมงาม
เขากำลังงาม ของข่อยก็ตัดใบแล้ว
ตัดใบห่วมปรุง
อืม
ใส่มันสดไว้ อุ้ยปลา
ว่านเมื่อก่อนกระสูบน้ำหลุมขึ้นรอเลี้ยงไว้
เดี๋ยวมาครับนี่นี่
นี่จะเอาเด้อ ไปไป
ไป เบิ่งปนวนคั่วปลาซื้อดอกพี่น้อง
พวกปลาพวกปลา
ไข่ปลา
ฮะ
ไข่ปลา
อู้นี่ไข่ปลาพี่น้อง
แบ่งพี่แบ่งน้องไปกินซุมื้อ
ขนาดแบ่งกันไปแล้วได้นี่
เอาไปมกเอาไปมก
แมนให้ไปหมก
ทางยาแล้วเฮ็ดเอ่อ
เฮ็ดสม
เฮ็ดหม่ำครับผม ที่ตาหน่อยไปเอามาขายอะครับผมกับไปเอาน้ำเพิ่นล่ะเพิ่นก็มีร้าน
หลาย
เพิ่นก็มีหม่องเอาเพิ่น
อืมเพิ่นมีหม่องเอาเพราะว่าเพิ่นรับซื้อ
อืมเขาเจ้าคั่วมาให้เพิ่น
อืม
คือจังเฮาคั่วหลายๆเฮาไปขายเพิ่นจัง
อืม
แม่น
ซี่ล่ะ
แต่ต้องสดสด
น้ำไหลซะบ่
อย่าว่าน้ำบ่ไหลเด้อ
ไหลไหลค่อย
เช้านี้ก็บ่ได้หดสวนอยู่
โอ้ถ่ายให้คุณครูเห็นนะครับ
ปวดบ้านเด้
กวาดบ้านครับผม
เฮ็ดเวียกซอยแม่นเนาะ
คุณครู ปื๊ดคุณครูจงภูมิใจลูกศิษย์ครับผมกวาดบ้านครับ
เอาครู่เพิ่นโทรมาว่าหันครู่ว่ากินฮอดอยู่เด้
เออ ทำความสะอาดบ้านซอยแม่ย่ำมาแรงกวาดบ้าน
กินฮอดลูกศิษย์อยู่ซั่นครู่ว่า
กวาดออกไปทางคุณลูกกวาดออกไปทางประตู
อืมคือเก่งเถอะวะ เอ้า
เอาไม่หยังคือดังกีหิงกีหิงมา
ไอเด็กดื้อเนี่ย
ฮะ
เด็กดื้อเนี่ย
เนี่ยเหรออืมเอาขายใส่หันไว้เยอะ
เห็นจริง เห็นเห็นคั่วบัดนี้
เด็กดื้อ
ใส่ซองใหญ่น่ะ
ไปเฮ็ดแนวกิน
เออ
เฮ้ย เด็กดื้อทุจ้าก่อน
เด็กดื้อปิดหรือยังล่ะประตู
ทุจ้าโว้ย
เน่ๆทุจ้าก็ลูกทุจ้าเนี่ยทุจ้าทุจ้าป้าปานานะโอ้
จ้าทุจ้าไป ทุจ้าไป
โอ้บ่สนใจ
หน้าบันหันมาพี่
มึงไป
เห็นหัวปลา
มึงไป กิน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 อ้ำ
อ้า อ่าใส่อีหลีไว้เพิ่นนี่ บ่มียาน ลาเถอะเมียเถอะบ่ฮะ
เนี่ย
แม่บ่ทันได้เฮ็ดงาน
ว่าท่านเฮ็ดหยังอยู่
เอ้ยมื้อนี้เขาส่งของแล้วตะเวนเขาเลยได้มาอยู่น้ำตะเวนนั่นวะ มาละ
ปวดหัว
อุ้ยตาย
ปวดหัว
ปวดหัวให้บีบ่
เจนาบีเจนาบี
ปวดหัว
เจนาบี
ซีนาบี
บ่กล้า
อย่าพุ่นพุ่นพุ่นซี่พุ่น นี่
เจนาบีดู
อันนี้
อืม
มาจุบนะมาจุบนะละจุบนะ
ไป
มาจุบนะมาใจแม่คุณจุบ
หอมแน่ มาหอมแน่
นั่นเห็นป่ะ มาป่าจุบแน่มาป่าจุบแน่ไปอะไรเล่นนะจุบนะ อ่าบายบายที่นี่บาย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 บา
นอนจักเที่ยวแล้วมื้อนี้
ยนอนสอง
นอนสองเที่ยว
นอนสองเที่ยว
จะเป็นหยอๆมื้อนี้
เอาไปต้ม
มือนี้เป็นหยอได้มือนี้
เอาไปต้มน้ำซุป
โอ้เห็นแต่บักแบนละว่า
บ้า
บักแบนว่า
ต้มน้ำ
แบนว่าเสื้อได้
เอา
ซุปหยัง
เว้ยว่าซั่น
ไปต้มน้ำป้าเอาไปต้มเออเดี๋ยวบอกแม่มึงเอาไปอันเห็ดปลาแดกหัวป่า
เสื้อได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
มันว่ามันเสื้อถ่าย บอกแม่เอาไปเห็ดปลาแดกหัวป่าได้บักหลาสั่น เห็ดได้ได้อหล่ะมันว่า
เฮ็ดปุ๋ยหมัก
เออ
เน่าเหม็นอีกแล้วเนาะนี่
เฮ้ยบ่ว่าแล้ว แต่ตัวกดสิว่าเก็บ เหม็นกุบทีบอยู่ขนาดถุงดำจะไปจักซ้ำ
หุ่นเถียงกันแล้วลูกข่อย
มันยังออกกินอยู่
อืมไปเบิ่ง
จังซี่ถ้าเลี้ยงปลาต้องไปโยนให้ปลา
แมนลงลงหดไป
มันไปคุยหยังกัน
ย่าเอาน้ำ น้ำไปแช่ โอเคครับผม ไปก่อนพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตาม
ขั้นขั้นลืมก็เป็นมืออื่น
ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวสิพานี่นี่เข้าไป บ้านไปออกไปบ้าน สวัสดีครับ